สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำผัดพริกผักบุ้งหมูสับค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การได้ผักบุ้งมาโอ้โหสุดยอดเลยค่ะ ทั้งสดทั้งใหม่ทั้งอ่อนเลยนะคะ เพื่อนบ้านเก็บมาขายค่ะ พี่การเข้าสวนมาเจอพอดีจัดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะพี่การได้หั่นแล้วก็เตรียมวัตถุดิบไว้ให้เพื่อนๆชมคลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ จะได้ไม่มีการเสียเวลานะคะ พี่การมีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำดูได้เลยค่ะ เมนูง่ายๆ รับรองอร่อยชัวร์แน่นอนค่ะเพื่อนๆ ก็มีนะคะ หมูสับนะคะ 300 กรัมค่ะ เราทำน้อยก็ทอนสูตรได้นะคะ ต่อมาค่ะก็เป็นผักบุ้งค่ะ ประมาณสัก 700 กรัมนะคะ พี่การซื้อมากรัมละ 5 บาทเองอะ ต่อมานะคะก็เป็นพริกแกงคั่วนะคะ ประมาณสัก100 กรัมค่ะเน้นขีดหนึ่งนะคะ ใบมะกรูดก็จากสวนเราเองนะคะ ใส่เลยค่ะ 20 ใบค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ ตามด้วยนะคะซีอิ๊วขาวค่ะ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่นะคะ น้ำมันหอยนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็ต้องใส่อย่างละนิดอย่างหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวพริกแกงเผื่อเขาเค็มนะคะ น้ำตาลทรายตัดรส1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ เครื่องปรุงนะคะ แล้วก็วัตถุดิบสำหรับที่จะทำผัดพริกผักบุ้งกับหมูสับของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่การก็เอากระทะตั้งไฟนะคะ พอน้ำมันร้อน แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปประมาณสัก 2-3 ช้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เราก็ใส่พริกแกงคั่วของเราลงไปผัดได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ให้เพื่อนๆลดไฟลงนะคะ อย่าใช้ไฟแรง เดี๋ยวพริกแกงเขาจะไหม้นะคะ เราต้องการผัดพริกแกงให้เขาสุกหอมก่อน แล้วเดี๋ยวเวลาเราใส่ผักบุ้งลงไปค่อยผัดไฟแรงนะคะ อันนี้เรา ใช้ไฟปานกลางค่อนมาทางอ่อนก่อนนะคะ พอพริกสุกได้ที่นะคะ เราก็ใส่หมูสับลงผัดได้เลยค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำซุปหรือน้ำสะอาดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำของหมูสับเนี่ยเขาจะออกมาเองค่ะ เราก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาแห้งแล้วค่อยใส่ผักบุ้งนะคะ เพราะว่าผักบุ้งเวลาผัดไปอีกมันก็จะมีน้ำของผักออกมาอีกนะคะ เดี๋ยวจะไม่อร่อย เราก็คั่วให้แห้งๆก่อน เดี๋ยวพอคั่วได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปก่อนได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราต้องผัดให้น้ำหมูเขาออกมาก่อนค่ะ ถ้าเราใช้ไฟแรงมาก หมูก็จะพริกแกงก็จะไหม้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะหมูจะสุกเห็นไหมคะ น้ำหมูก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ค่ะ เราก็ผัดต่อเลยค่ะ ให้เขาแห้งสักนิดสักหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ผักบุ้ง เอาละค่ะ พอน้ำเริ่มงวดเราก็ใส่ผักบุ้งลงไปได้เลยค่ะ ผักบุ้งนะคะ แนะนำค่ะเพื่อนๆ เราต้องหั่นเล็กๆนิดนึงนะคะ เวลาเราผัดกับหมูสับเขาจะได้เข้าเนื้อ เราก็ใส่เลยค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วยนะคะ น้ำมันหอยหรือซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ น้ำมันหอยนะ หรือซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็ผัดเลยค่ะ นะคะ พอถึงตอนนี้แล้วเราก็เร่งไฟเป็นไฟแรงได้เลยค่ะ เราก็ผัดนะคะ ให้เครื่องปรุงเข้าเนื้อ แล้วก็เข้าที่หมด แล้วก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมโรยด้วยใบมะกรูดด้วยนะคะ เพิ่มความหอม เห็นไหมคะ น้ำจากผักบุ้งเขาจะออกมาเอง เราไม่ต้องเติมน้ำค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ว้าว เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ทำง่ายๆ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก ถ้าเราเตรียมวัตถุดิบ โอ้ย พูดผิดพูดถูก แล้วก็เครื่องปรุงเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาผัดไม่นานค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดพริกผักบุ้งหมูสับของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ